สวัสดีครับจิ๊บครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะสำหรับการแนะนำอนิเมะซึ่งอนิเมะที่เราจะมาแนะนำกันในวันนี้นะครับก็คือเรื่อง Seijo no Maryoku wa Bannou Desu นะครับชื่อภาษาไทยอย่างเป็นทางการเลยก็คือสตรีศักดิ์สิทธิ์อิทธิฤทธิ์สารพัดอย่างเรื่องย่อคร่าวๆนะครับสำหรับเรื่องนี้เนี่ยก็คือทากานาชิเซนะครับและมิโซโนะไอระเนี่ยทั้งคู่เนี่ยได้ถูกอัญเชิญมายังต่างโลกในฐานะของสตรีศักดิ์สิทธิ์แต่ว่ามีเพียงไอระเท่านั้นนะครับที่ถูกเจ้าชายของโลกที่ถูกอัญเชิญมาเนี่ยมองว่าเธอเนี่ยเป็นสตรีศักดิ์สิทธิ์เพียงคนเดียวนะครับแล้วก็ได้พาตัวเธอออกไปซึ่งก็เหลือไว้แต่เพียงเซนะครับที่ ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย ซึ่งพอเซเนี่ยได้รู้เรื่องราวต่างๆมากขึ้นและก็ได้ทราบว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องก็เลยร้องขอการกลับไปยังโลกเดิมนะครับและแน่นอนครับผมว่าคำตอบก็คือไม่ได้นั่นเองซึ่งทำให้เธอเนี่ยต้องจำใจที่จะอยู่ในโลกนี้ต่อนะครับ และจนในท้ายที่สุดเธอก็ได้สนใจและก็เข้าไปยังสถาบันวิจัยยานะครับที่ใช้สมุนไพรในการทำยาแห่งหนึ่ง แต่เรื่องราวต่างๆเนี่ยก็ได้เริ่มต้นขึ้นสำหรับเนื้อหาในเรื่องเนี่ยก็จะเน้นเล่าไปที่ตัวทากานาชิเซเป็นหลักนะครับโดยเรื่องเนี่ยในช่วงแรกก็จะเน้นความเป็นชีวิตประจำวันระดับหนึ่งก่อนนะครับเพื่อให้เซเนี่ย ได้ปรับตัวเข้ากับโลกแล้วก็ให้คนดูเนี่ยได้เข้าใจ setting ของโลกนี้นะครับผม แล้วก็พอหลังๆเนี่ยเรื่องก็จะไปโฟกัสในด้านของความโรแมนติกนะครับความรัก ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็จะเรียกได้ว่าเป็นอนิเมะความรักสไตล์ต่างโลกก็ว่าได้นะครับผมแล้วก็ในแง่ของความเป็นแฟนตาซีสำหรับเรื่องนี้นะครับพอพูดถึงต่างโลกเราก็จะนึกถึงความเป็นแฟนตาซีเนาะความเป็นแฟนตาซีเรื่องนี้เนี่ยมันก็ถือว่าใช้ได้แต่ว่ามันจะไม่ได้เล่าแบบว่ามาถึงเราจะรู้สึกว่ามันดูเป็นแฟนตาซีจ๋าเลย เรื่องเนี่ยจะค่อยๆเล่านะครับผมไปเรื่อยๆความเป็นแฟนตาซีเนี่ยก็จะค่อยๆออกมาตามเนื้อเรื่องนะครับผมส่วนพวกฉากแบบต่อสู้ยิงพลังปล่อยพลังใส่กันอย่างเงี้ยถามว่ามีไหมก็มีแหละครับผมแต่ว่าเรื่องเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปว่าเขาโฟกัสในด้านของความรักเป็นหลักนะครับในแง่ของการต่อสู้มันเลยเป็นเหมือนองค์ประกอบหนึ่งมากกว่าไม่ได้เป็นเหมือนองค์ประกอบหลักเมื่อเทียบกับอนิเมะแนวต่อสู้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ โดยรวมนะครับสำหรับเนื้อเรื่องเนี่ยก็คือถือว่าดีเลยครับผมงานภาพก็ค่อนข้างโอเค แต่ว่าถ้าจะให้พูดมันก็ยังไม่ได้ถึงกับแบบ ว้าวหรือว่าแบบโอ้สุดอะไรอย่างนี้สักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเรื่องค่อนข้างที่จะเล่าไปในทางกลางๆไม่ว่าจะเป็นประเด็นไหนก็กลางๆนะครับไม่ได้แบบไปสุดทางอะไรเลยสักเท่าไหร่ ก็สำหรับใครที่อยากลองดูอนิเมะสไตล์ต่างโลกนะครับที่เป็นแนวโรแมนติกเนี่ยผมก็ขอแนะนำกับเรื่องนี้เลยนะครับ แล้วก็พลังของตัวเอกเนี่ยด้วยความที่เป็นต่างโลกหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าต้อง OP อะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่สำหรับเรื่องนี้ผมมีความรู้สึกว่าตัวของเซเนี่ย ยังไม่ได้มีพลัง OP จ๋าสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเพลง OP ของเรื่องเนี่ย หรือเพลงเปิดนั่นเองเนี่ยผมขอแนะนำเป็นการส่วนตัวเลยว่าเพลงค่อนข้างที่จะเพราะมากเลยนะครับ ซึ่งสำหรับใครที่ยังไม่ดูอนิเมะตอนนี้ก็ลองไปหาเพลงฟังดูก่อนได้นะครับเผื่อจะมีกำลังใจในการดูอนิเมะเรื่องนี้มากขึ้น ก็ขอฝากไว้นะครับสำหรับการแนะนำอนิเมะเรื่อง Seijo no Maryoku wa Bannou Desu นะครับสำหรับการแนะนำอนิเมะในวันนี้เนี่ยผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกับคลิปแนะนำอนิเมะคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ